สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ กับรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ มาตราแม่เกอวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูเราจะไป รู้ถึงจุดประสงค์ของวันนี้ก่อนนะครับ จุดประสงค์ของนี้ก็คืออธิบายความหมายของมาตราเกอวได้ นะครับ เขียนคำในมาตราเกอวได้นะครับ มีมารยาทในการฟังการอ่าน และการเขียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ นะครับคำศัพท์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาตราตัวสะกดพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปกันเลย มาดูคำแรกครับ เดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันนะครับ กาว กอ อาวกาวเห็นไหมครับ ไปพร้อมกันนะครับ ออกเสียงพร้อมกันเลยกับคุณครูนะครับ ค้างคาวนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดคำนี้นะครับ ก็คือคอ อาวคาวนะครับ ดูต่อไปครับ แมว มอ แอ วอ แมว เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ อักษรที่มีสีแดงลูกที่เป็นตัวสะกดเนี่ยนะครับ จะเป็นวอแหวนเลย ซึ่งอยู่ในแม่เกอวนะครับ นะครับ ไปดูคำต่อไปครับ เขียว ขอ เอีย วอ เขียว นะครับมาดูคำต่อไปครับ ว่าว วอ อา วอ วาว ไม้เอก ว่าว นะครับ ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลย นะครับ แก้ว กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว นะครับสังเกตไหมครับคำที่คุณครู ให้นักเรียนอ่านมาทั้งหมดนี้ สังเกตไหมลูกจะอยู่ในแม่เกอวก็คือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะครับ เดี๋ยวไปคำต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปครับ แห้ว หอ แอ วอ แหว ไม้โท แห้ว ต่อไปครับ ข้าวเหนียว ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว หอนอ เอีย วอ เหนียว ข้าวเหนียว นะครับต่อไปครับ มะพร้าว นะครับ พอรอ อาวอ พราว ไม้โท พร้าว นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็อยู่ในแม่เกอวเหมือนกันนะครับ ก็คือจะ ออกเสียงนะครับ ตัวสะกดเป็นวอแหวนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ หอ อาวอ หาว ต่อไปครับ หอนอ อาวอ หนาว เห็นไหมครับ มาคำต่อไปนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนคำนะ คอ อิ วอ คิว ไม้โท คิ้ว นออิวอนิวไม้โทนิ้วนะครับ นิ้วก็คือนิ้วมือนั่นเองนะครับอันนี้นะครับดออาวอดาว ขออาวอขาวไม้โทข้าว นะครับ คำศัพท์ที่คุณครูอ่านมาทั้งหมดนี้นะลูกสังเกตไหมครับว่ามันมีอะไรที่คล้ายกันครับ ที่คล้ายกันคือตัวสะกดนะลูกอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกอวเหมือนกันนะครับก็คือ ตัวสะกดด้วยวอแหวนนะครับมาดูคำต่อไปครับมะนาว มออะมะนออาวอนาวนะครับต่อไปครับไข่เจียว นะครับ ขอไอไข่ไม่เอกไข่จอเอียวอเจียวนะครับโอ้น่ากินมากเลย นะครับมาทบทวนอีกครั้งนะครับคิ้ว นิ้วดาวข้าวมะนาวไข่เจียวซึ่งคำเหล่านี้ลูกก็จะอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะครับ มาดูความหมายของ แม่เกอวนะครับ มาตราเกอวเนี่ยคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดมีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะครับพูดง่ายๆก็คือขอแค่เป็นวอแหวนเป็นตัวสะกดนะครับ นะครับหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะครับและความหมายของ มาตราเกอวไปแล้วนะครับคุณครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆนะครับเขียนคำในมาตราเกอวในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ฝึกอ่านนะครับเด็กๆอาจจะหาจากคำศัพท์นะครับอาจจะหยิบหนังสือของคุณพ่อคุณแม่มาสักหนึ่งเล่มนะครับที่ไม่ใช่หนังสือเรียนของพวกเรานะครับหรือจะเป็นหนังสืออะไรก็ได้นะครับแล้วลอง หาคำที่สะกดด้วยวอแหวนนะครับแล้วเขียนบันทึกมาให้คุณครูหรือจะคิดคำเองก็ได้ที่สะกดด้วยวอแหวนนะครับอยู่ในมาตราแม่เกอว มาให้ได้มากที่สุดนะครับพร้อมกับฝึกอ่านนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ถ่ายภาพกันนะครับใบงานนะครับที่นักเรียนเขียนลงใส่สมุดเนี่ยส่งคุณครูด้วยคุณครูก็จะ ให้คะแนนนะครับตามจำนวนคำนะครับยิ่งเขียนมามากยิ่งได้คะแนนเยอะนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากเด็กๆยังสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนเกี่ยวกับมาตราแม่เกอวก็สามารถเปิดทบทวนดูได้หรือจะโทรมาสอบถามคุณครูก็ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับบ๊ายบาย